บทที่สิบเจ็ด เหนือคำอธิบาย ธรรมชาติสองฝ่ายที่อยู่ด้วยกัน คือฝ่ายปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่ง เมื่อไม่มีการยึดเอาธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งมาเป็นตัวเรา ปล่อยให้ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งเขาปรุงแต่งไปตามธรรมชาติ ไม่มีตัวเราไปเป็นไปเอาอะไร สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่น จะพบใจที่ว่างเปล่า พบธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งในทันที เมื่อสิ้นยึดธรรมชาติทั้งสองฝ่าย ใจย่อมรู้อยู่แก่ใจ สิ้นทุกข์ สิ้นกิเลส ไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆอีก ธรรมชาติมีสองฝ่ายคือ ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งได้ เรียกว่าสังขาร หรือสังขตธาตุ กับธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งไม่ได้เรียกว่าวิสังขาร หรืออสังขตธาตุ ซึ่งจะมีแต่ความรู้เฉยๆ แต่ไม่สามารถปรุงแต่งเป็นกิริยาอาการใดๆได้ ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งหรือสังขารนี้ มันปรุงแต่งว่าเป็นตัวเรา ให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นตัวเรา ปรุงแต่งว่าตัวเราผู้ปฏิบัติธรรมยังไม่รู้พ้น ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ ยังไม่เป็นตามที่หมายไว้ ยังมีกิเลส พอเรารู้ไม่เท่าทัน หลงไปตามสังขาร ก็เลยหลงยึด หลงปรุงแต่งไป มีตัวเราที่ต้องเพียรให้สิ้นกิเลส มีตัวเราที่รอไปบรรลุนิพพาน มีตัวเราไปพยายาม มีการเข้าไปยึดความเพียร พยายาม ผู้ปฏิบัติธรรมต้องพึงเห็นด้วยสติปัญญาว่า ความรู้สึกข้างต้นที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นสังขารปรุงแต่ง อย่าเอาธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งมาเป็นตัวเรา และที่สำคัญยิ่ง คือ อย่าเอาตัวเราไปดับธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งที่ปรุงเป็นตัวเราอยู่ มิฉะนั้นจะกลายเป็นหลงปรุงซ้อนเข้าไปอีก พยายามไม่ไปยึดธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่ง แม้มันจะปรุงอย่างไร ไม่ว่าจะปรุงขึ้นมาเป็นอะไรก็ตาม ก็เป็นแค่ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งที่เรายืมมาใช้ทำความเข้าใจในการดำรงชีวิต ในการปฏิบัติธรรม เราจะไม่หลงไปดับเขา และไม่ยึดว่าเขาเป็นตัวเรา คงปล่อยให้เขาเป็นอยู่อย่างนั้น แต่ไม่มีตัวเราเป็น ไม่มีใครเป็น ไม่มีตัวเราเป็นผู้รู้เห็น ทั้งสภาวะที่ถูกรู้ และผู้ที่รู้สภาวะว่า เป็นอย่างไรหรือมีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสองส่วนล้วนเป็นธรรมชาติปรุงแต่งด้วยกันทั้งคู่ ไม่มีใครยึดมั่นถือมั่นต่อกัน เมื่อไม่มีใครไปยึดเอาสังขารมาเป็นเรา ตัวเรา ตัวตนของเรา คงปล่อยให้ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่ง ปรุงแต่งไปตามธรรมชาติ เมื่อสิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นต่อสังขาร ใจก็จะกลายเป็นธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง หรือวิสังขารโดยอัตโนมัติ เมื่อกลายเป็นธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งโดยอัตโนมัติแล้ว ปัญญาก็ปล่อยวาง ไม่มีผู้มายึดถือ ธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งที่เรียกว่าวิสังขาร หรืออสังขตธาตุนี้ ก็จะสิ้นกิเลส สิ้นทุกข์ บรรลุพระนิพพาน ผู้ปฏิบัติธรรมพึงระลึกรู้ในหลักความจริงว่า ผู้รู้ไม่คิด โดยธรรมชาติของรู้เขาคิดไม่ได้ ผู้คิดไม่รู้ ต้องฝึกไปจนถึงขณะจิตหนึ่ง แล้วพบผู้รู้ที่ไร้เจตนารู้ พบผู้คิดที่ไร้เจตนาคิด คิดขึ้นมาเอง โดยที่ไม่มีเจตนาคิด พร้อมกับรู้คิดนั้นขึ้นมา โดยที่ไม่มีเจตนาจะไปรู้ เรียกว่าพบธรรมแท้ เป็นธรรมแท้ที่ไม่ปรากฏตัวเราไปเป็นผู้ปรุงแต่ง พบธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งตามธรรมชาติแท้ๆ คือคิดขึ้นมาโดยไร้เจตนาจะคิด พบธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งแท้ๆ คือรู้คิดนั้นขึ้นมาโดยไร้เจตนาที่จะไปรู้ แล้วอยู่กับรู้ที่ไร้เจตนารู้นั่นแหละ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านอยู่กับรู้นี้ เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่สิ้นหลงความยึดมั่นถือมั่นในธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่ง ก็กลายเป็นใจที่ว่างเปล่า ใจที่ว่างเปล่าคือธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง จะเห็นว่าธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งไม่มีตัวเรา เมื่อรู้แจ้งธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งเสียหมดแล้ว ก็คงเหลือธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่ง ซึ่งเป็นขันธ์ห้าที่ยังคงดำเนินต่อไป คู่กับใจที่ว่างเปล่า ซึ่งมีแต่ความรู้พ้น รู้จริง รู้แจ้ง รู้สิ้นยึดมั่นถือมั่น ใจหรือจิตดั้งเดิมแท้ๆ ไม่เคยเกิด ไม่เคยดับ ไม่เคยแตก ไม่เคยถูกทำลาย เหตุจากอวิชชา ความหลงยึดมั่นถือมั่นที่ติดมากับจิตดั้งเดิมแท้ แล้วมาผสมกับธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ สเปิร์มของพ่อ ไข่ของแม่ ซากพืชซากสัตว์ที่แม่กินเข้าไปแล้ว ตัวเราก็กินเข้าไป จึงเกิดเป็นขันธ์ห้า ก็คือชีวิต แม้ถึงวันที่อวิชชาดับไป ก็จะหายไป เฉพาะอวิชชา ความโง่ ความหลงยึดมั่นถือมั่น เหลือจิตดั้งเดิมแท้ๆ ซึ่งเป็นความรู้ที่ว่างเปล่า ไม่เกิด ไม่ดับ เป็นอมตะ ส่วนขันธ์ห้าก็คงทำงานไปตามหน้าที่ธรรมชาติของชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ของมัน รอจนสิ้นอายุขัย ขันธ์ห้าค่อยดับไป เมื่อความหลงยึดมั่นถือมั่นไม่มีแล้ว เลยเหลือแค่ธรรมชาติสองอย่าง คือธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่ง กับธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งที่ทำงานคู่กัน เป็นใจที่ว่างเปล่า ซึ่งมีความรู้อยู่กับกิริยาอาการต่างๆ ของขันธ์ห้าที่เกิดดับ เกิดดับอยู่ในใจที่ว่างเปล่าเท่านั้น ไม่มีใครยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไป สุดท้ายเหลือแต่รู้อยู่แก่ใจตนเองเท่านั้น เป็นปัจจัตตัง ไม่มีภาษาสมมุติบัญญัติใดๆ เมื่อใจสิ้นหลงปรุงแต่งเสียแล้ว ไม่มีอะไรที่จะเรียกอีกแล้ว ไม่มีคำอธิบายต่อไป ไม่มีอะไรที่จะพูดอีกแล้ว